ถ้าผมได้ได้ข่าวว่าสมัยก่อนอาจารย์รู้จักหมอแขกที่เป็นอิสลามที่ว่าทำเสน่ห์ดังที่สุดใช่ชื่อว่าหมอเสริฐไหมอาจารย์
ก็รู้จักอยู่
หมอเสริฐนี่นะ
แต่พอถึงปีเนี่ยอย่างว่าเขาละหมาดหรือเขาถือศีลอดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ใช่ไหมก็ไปขุกไปเล่นกันก็มีขนมกินมีอะไรกินเงี้ย กลางคืนนี่
หมอเสริฐมีวิชายันจิ้งจกเหรออาจารย์
ก็มีวิชาทั่วๆไปเหมือนอย่างที่เราวันนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาใช้แล้วขึ้น
อ๋อแปลว่าดวงเขาดิทำอะไรก็ขึ้นดิอาจารย์
ถูก
โอ้ที่โอ
นั้นงานขึ้นบ้านใหม่เขาหรือทำบุญบ้านเขาเนี่ยไปถึงก็แจกเป็นพันไม่ไปอ่ะ
้ อ๋อต้องไปสิอาจารย์
อ่า แล้วปลูกบ้านทรงไทยสามหลังเงี้ย
อาจารย์เขารวยมากเลยใช่ไหมหมอเสริฐสมัยก่อนเนี่ย
ก็คนมาขึ้นเยอะ
ไม่มีใครเกินเขาใช่ไหมอาจารย์
อ่าในการทำเนี่ยเมื่อเป็นอิสลาม จะไปทำแข่งกับอัลเลาะห์ไม่ได้
อืม
แต่ว่าเขาทำตัวเป็น generator หรือสายไฟ อัลเลาะห์คือ generator ส่งพลังงานมาผ่าน
อื
ตัวเขา
ม
กึ่งกึ่งประทับทรงกันในยุคนั้นมันก็ยังเป็นหลักการแบบนี้อยู่
ผมยังเห็นเขาทำสีพุ่งสีพึ่งน้ำมงน้ำมันนะอาจารย์นะหมอเสริฐเนี่ยใช่ไหม
มันไม่ใช่ หมอเสธอย่างเดียวแถวมีนบุรีเนี่ยก็มีซอยคุ้มราศี
อืม
โต๊ะอิหมัม
อืม
นะเป็นคนทำนั่งดูกำลังปลูกบ้านกันใหม่เอ้าเชี่ยมตำราไทยทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห
ตีนึกถึงเหงไปแปลเป็นยาวี
โอ
อ่า
้
แล้วก็หมอบีประชาอุทิศ
ครับผม
อ่าห้าสิบเก้า นั่นก็ใช้พวกนี้แล้วก็เอามานั่งแปลเป็นยาวี
อ๋อ นอกนั้นอธิษฐานขอขอพระเจ้าหมด
ถูก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ววิชาของเขา
หลักการเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ไหม นั้นดีชั่วอยู่ที่ตัวเขาเอง
ครับผมใช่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 
ใช่ไหมมันเป็นในเรื่องใช้หลักการเดียวกันน่ะแต่ว่าแปลเป็นยาวีท่องเป็นยาวี
อื ม อืม
ใช่ไหม
อาจารย์เขาดังสุดๆนะหมอเสริฐเนี่ยดังระดับประเทศเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็ดังจนดับอ่ะ
โอเค
ใช่ไหมก็จิ้งจกลงไปแล้วมันมัน
ครับผม
ในยุคนั้นมันก็ต้องใช้แบบนี้
อ่า
แต่ว่ามันยังไม่ลึกลับซับซ้อนแล้วเราต้องการอยากจะ ให้มันรุนแรงยิ่งกว่านี้
ครับผมครับผม
ใช่ไหม ก็ต้องสอดแสวงหาเอาให้ถึงแก่น นี่พอดีอาจารย์เขาก็สอนนั่งกินเหล้ามาด้วยเขาก็สอน
อ่า
ให้มึงจดไว้เลย ผมชอบจด
อืม
คาถาอะไรของอาจารย์แบบมันโคตรทะลึ่งเลยที่แม่งมีแต่เอากันปี้กัน
อืม
เออมึงจดไว้เฮ้ยอีกหน่อยมึงจะนึกถึงกู
อื
โอ้ทุกวันนี้โมทนาสาธุผมมีกินมีใช้ก็เพราะไอ้หีกับควยเนี่ยที่อาจารย์สอนมานี่
ม
ใช่ไหมโอ้เป็นพระคุณนั้นยิ่งใหญ่แต่ว่านาทีนี้ผมก็เลิกแล้ว พอแล้ว อายุมาก นะ